มาดูเรื่องของเทนนิสกันบ้างนะครับ นี่เป็นเทนนิสอาชีพหญิงที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาตินนทบุรีเมืองทองธานีนะครับ เป็น ดับเบิลยู ห้าสิบ นนทบุรีสัปดาห์ที่ สอง ครับ ชิงเงินรางวัลกว่า สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐก็คิดเป็นเงินไทยล้านสี่แสนบาท หญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศ มนัญชยาสว่างแก้วครับ มือ สองร้อยหกสิบหก ของโลก หมวกสีดำนะฮะ เต็ง ห้า ของรายการชาวไทย เจอกับซายากะอิชิอิครับ จากญี่ปุ่นมือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ของโลก ดวลกันสูสีครับ ต้องมาตัดสินกันในเซตที่ สาม และสุดท้ายเป็นมนัญชยาชนะไป สองต่อหนึ่ง เซต สามต่อหก หกต่อสอง และ เจ็ดต่อห้า ครับ แมตช์นี้มนัญชยาเสิร์ฟไป ห้า เอส เสีย หนึ่ง double fault ส่วนซายากะจากญี่ปุ่นเสิร์ฟไป สอง เอส แล้วก็เสียไป หก double fault ครับ ส่วนในรอบรองอีกคู่นะครับ เป็นการ rematch คู่ชิงหญิงเดี่ยว รายการนี้ในสัปดาห์แรกนะฮะ เป็นอันโตเนียรูซิชครับ เต็งสองของรายการจากโครเอเชีย มือ สองร้อยสี่สิบสี่ ของโลก เจอกับรองแชมป์เก่าซาร่าไซโตะจากญี่ปุ่นมือ สามร้อยหกสิบสี่ ของโลกครับ ซึ่งเป็นอันโตเนียรูซิชนะครับ ชนะไปอีกครั้ง สองต่อศูนย์ เซต หกสี่ และ หกศูนย์ เข้ารอบชิงไปเจอมนัญชยาสว่างแก้วในวันพรุ่งนี้ครับ